แจ็คแจกของช่วยชาวบ้านค่ะ ล่าสุดหนุ่มแจ็คแฟนฉันที่หลายคนคงจะรู้จักกันดี ทนเห็นประชาชนเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดไม่ไหว ก็ขอควักเงินส่วนตัวค่ะ ซื้อพัดลมกับแป้งเย็น แจกให้พี่น้องผู้ที่ยากไร้กันถึงที่บ้านเลย พร้อมควงแฟนสาวอย่างหญิงปรีอากร มาร่วมทำความดีด้วยกัน โดยงานนี้ทางด้านหนุ่มแจ็คได้โพสต์ภาพและคลิปนะคะตั้งแต่ออกเดินทางค่ะนำของไปมอบให้ชาวบ้านตามพื้นที่ต่างๆ ผ่านอินสตาแกรมพร้อมเขียนแคปชั่นกำลังเอาพัดลมหนึ่งตัว แป้งเย็น ไปแจกประชาชนครับ ตอนนี้ได้เกือบสองร้อยตัวกันแล้ว เดี๋ยวจะทำเรื่อยๆ ทำเท่าที่ได้ มีอะไรช่วยเหลือกันครับ ช่วงนี้อากาศมาร้อน ทำงานมาเหนื่อย เปิดพัดลมแล้วเอาแป้งใส่ตัวเนี่ยเย็นสบาย ทางทีมงานขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ